สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนนในป่าลึกนะครับ เพื่อไปหาดอกไม้พิสดารชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะพบดอกไม้ชนิดนี้ ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับ และดอกไม้ชนิดนี้มีลักษณะพิเศษ เราจึงตั้งชื่อวิดีโอนี้ว่าราชินีจอมเบียนนะครับ ดูนี่ครับ นี่คือดอกที่เราตามหานะครับ ดอกสีส้มๆ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ชื่อเป็นทางการว่า กระโถนพระฤาษีนะครับ มีลักษณะคล้ายกระโถนนะครับ และดอกนี้จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ เกิดอยู่ในป่า เขาจึงตั้งชื่อว่ากระโถนพระฤาษีเป็นญาติสนิทกับดอกไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าบัวผุดนะฮะ ดอกไม้ชนิดนี้เขาจะมีลักษณะพิเศษ ตรงที่เขาไม่มีลำต้น ไม่มีใบ หาอาหารกินเองไม่ได้นะครับ เป็นลักษณะเรียกว่าพืชกาฝาก หรือเป็นพืชที่เบียดเบียนพืชอื่นในการอยู่อาศัยนะครับ จุดที่เราเจอตัวนี้เขาเกิดอยู่กับรากของเถาวัลย์แบนนะครับ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียกว่าเถาวัลย์แบนหรือเถาวัลย์น้ำนะครับ จะมีลักษณะสีแบนๆ เดี๋ยวเราจะอธิบายในภายหลังนะครับว่าเขาเกิดมายังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ดู บรรยากาศ ทั่วไปไปก่อนนะครับ อันนี้คือดอกตูมที่ยังไม่บานนะฮะ นี่เขายังไม่บานนะฮะ ส่วนสีดำๆจุดๆตรงนั้นคือดอกที่เขาตายนะครับ น่าจะเกิดจากเถาวัลย์ เขาตาย ดอกเบียนจึงตายตามไปด้วยนะครับ เพราะจุดที่พบตรงนี้มีต้นไม้โค่นล้มนะครับ นี่ครับคือเถาวัลย์แบนนะครับ หรือเรียกว่าเถาวัลย์น้ำฮะ เป็นพืชเฉพาะนะครับ เขาไม่ได้เกิดกับต้นไม้ทั่วไปนะฮะ นี่ครับลักษณะ ลำต้นของเถาวัลย์จะออกเป็นแบนนะครับ นี่คือต้นไม้ล้ม แล้วทำให้ ดอกกระโถนพระฤาษีของเราตายไปเยอะเลยครับ จุดที่เราพบนี้ดอกบานมีอยู่3ดอกนะครับ นี่คือดอกเต็มๆครับนะครับ ให้ดูลักษณะดอกนะครับ เขาจะมีกลีบทั้งหมด10กลีบนะครับ ดอกจะมีกลิ่นค่อนข้างจะเหม็น ในช่วงเวลา ที่เขาบานเต็มที่นะครับ เพื่อให้แมลงวัน หรือสัตว์อื่นๆ มาคอยผสมเกสรนะครับ ดอกที่เราเห็นนี้ที่เราเห็นเป็นหนวดๆหรือเป็นขนๆตัวนี้คือเกสรตัวผู้นะครับ ดอกนี้คือดอกตัวผู้นะฮะ ถ้าดอกเกสรตัวเมียจะมีกระจุกอยู่ข้างในนะฮะ แต่ทั้งบริเวณที่เราถ่ายนี้ไม่มี ดอกที่มีเกสรตัวเมียนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้เมื่อ บานเต็มที่แล้วก็จะเหี่ยวเฉาไป แล้วก็จะมีเมล็ดด้วยนะครับ เขาจะโตมาจากเมล็ด เมล็ดพันธุ์เขาก็กระจายพันธุ์ได้ด้วย สัตว์คาบไป ปล่อยในที่อื่นๆนะครับ เมื่อจุดที่เหมาะสมเขาก็จะฝังตัวลงไปใน พืชที่เขาไปเบียนอยู่นะครับ นี่ดอกสวยงามทีเดียวครับ ดอกไม้ชนิดนี้จะบานในช่วงประมาณปลายฤดูฝนนะครับ ประมาณตั้งแต่สิงหาถึงพฤศจิกาประมาณนี้นะครับ นี่คือดอกตูมของเขาครับ ลักษณะดอกก็เป็นคล้ายๆลูกบอลเนี่ยนะฮะกลมๆผุดขึ้นมาจากดิน นี่ครับดูกันชัดๆตรงนี้ฮะ ลักษณะดอกตูมเขานะครับ ส่วนนี้เขาตายไปแล้วนะฮะแต่ให้เห็นว่าเขาเกิดมาจากรากไม้นะครับ และเขาไม่มีลำต้นของตัวเอง ส่วนตัวนี้ก็ทากครับ จุดที่เราไปถ่ายเป็นจุดที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงฮะ แล้วก็ทากก็เยอะตามไปด้วยฮะ ก็ใครกลัวก็ข้ามช่วงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็อาจจะน่ากลัวนิดหน่อยฮะ เรามาดูความสวยงามกันก่อนฮะ นี่คือดอกกระโถนพระฤาษีนะฮะที่บานเต็มที่แล้วนะครับ สีสันและความสวยงามก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม และฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ